สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home ครับทุกคนฮะวันนี้ผมพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังครับคือบ้านหลังนี้ถ้าดูดีไซน์จากหน้าปกคลิปผมเชื่อว่าใครหลายคนก็คงเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านตัวอย่างเขาอีกหลังหนึ่งนะบ้านแต่ละแบบของเขาฟังก์ชันภายในเนี่ยมันก็จะแบบมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยดีไซน์ภายในที่เป็นบ้านตัวอย่างเขาก็จะมีการปรับมันนะครับทีเนี้ยตัวบ้านหลังนี้ขนาดที่ดิน211 ตารางวานะครับ location แถวนี้เนี่ยจะอยู่ในโซนหางดงแหละแต่มันอยู่ใกล้อำเภอเมืองมากเลยนะฮะจะใกล้กับสนามบินเชียงใหม่เนี่ยเพียงแค่สัก 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็เข้าซอยเล็กน้อยนะครับ มันออกได้หลายทางมากนะทางนี้นะครับทีเนี้ยตัวบ้านนะครับจากหน้าบ้านนะหน้าบ้าน200 กว่าวาก็จริงแต่ว่าเห็นไหมว่ามันดูรู้สึกเหมือนกับเฮ้ยทำไมหน้าบ้านดูแคบจังเลยที่จริงไม่ได้แคบนะครับแต่บ้านเนี่ยมันเป็นแนวลึกเข้าไปนะฮะคือเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึกเข้าไปข้างในนะครับตรงจุดนี้ก็คือส่วนบริเวณโรงจอดรถ เนี่ยจริงๆเนี่ยคือถ้าจอด2คันเนี่ยหลวมๆสบายๆนะคือจอดเอาผ่าน1คันหรือจอดพวกรถคันใหญ่ๆ1คันอย่างเงี้ย SUV คันใหญ่สบายๆเลยนะครับคือพื้นที่เหลือเยอะมากแล้วก็สามารถจอดซ้อนคันได้ถึง4คันแบบสบายๆนะแล้วก็มีพื้นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรได้อีกนะครับบริเวณทางด้านนี้คือเป็นสวนหน้าบ้านเล็กน้อยนะอันนี้คือเป็นสวนสนามหญ้ามีต้นไม้อะไรให้เพื่อเพิ่มความร่มรื่นของบ้านครับทีเนี้ยดีไซน์ที่ผมชอบของโครงการนี้แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็น texture ที่กลับมาเล่นกันใหม่ในยุคสมัยนี้ก็คือดีไซน์ของพวกสีพ่นครับคือพวกนี้มันจะเรียกว่าสีพ่นนะมันจะเป็นเขาจะเอาสีผสมกับปูนแล้วก็พ่นออกมาแล้วก็พวกนี้ก็ทำ texture คือการปาดนะครับให้มันเป็นลายแบบรูปคลื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณจะสังเกตเห็นอยู่ว่าผนังรอบบ้านเลยเขาจะใช้แบบนี้นะจะมีแบบเป็นพ่นธรรมดาก็มีพ่นแบบทรายแบบ หยาบๆหน่อยแล้วก็เป็นพ่นแบบนี้เองนะครับคืองานพวกนี้ข้อดีคือมันจะอยู่คงทนถาวรเลยนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยนานมากนะแล้วก็มันดีมากไอ้พวกพ่นอย่างเงี้ยคือมันติดทนมากเลยนะครับทีนี้เราเข้ามาดูส่วนของหน้าบ้านกันบ้างนะครับหน้าบ้านเขามีระบบนี่ตัว charger EV เอาไว้ให้แล้วยุคสมัยนี้นะฮะทุกบ้านต้องมีนะครับก็มีติดตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยพร้อมนี่ระบบนะครับมีตัว safety เอาไว้ให้ด้วยแล้วก็ทีนี้มีส่วนของนี่ตู้นะครับตู้ใส่รองเท้าเอาไว้ให้เรียบร้อยนะมีที่พักนั่งนะครับทีนี้เข้ามาดูหน้าบ้านกันหน้าบ้านผมชอบมากเลยเป็นประตูขนาดใหญ่ประตูไม้สักขนาดใหญ่ระบบ digital door lock นะครับแหมสแกนลายนิ้วมือกับกดรหัสได้ของ HAFELE นะฮะถัดมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันครับทุกคนครับ จากประตูเข้าบ้านเข้ามานะครับจุดฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เนี่ยฟังก์ชันจะเป็นอารมณ์แบบ living นะครับแล้วก็เป็นโซนรับแขกโซนนั่งดูทีวีหน้าบ้านของเราครับตรงจุดบริเวณนี้ก็มีทีวีตรงจุดนี้แต่ว่าเขาให้โซฟาแบบตัวนี้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ curve โค้งอย่างนี้นะฮะตัว L โค้งเข้ามานะฮะเราก็นั่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นั่งนะฮะแล้วก็โซฟาอย่างดีเลยแล้วก็ตัวบ้านภายในเนี่ยดีไซน์เขาจะออกแนว ผมว่าเป็นแนว luxury แบบผสมผสานระหว่างสีออกแนวขาวๆนะฮะก็อย่างมีเนี่ยเขาใช้พวกลูกเล่นพวกนี้นะครับอันนี้คือคิ้วต่างๆนะครับนี่ที่เขาใส่มาให้แล้วทีวีนี่เขาให้ไว้เรียบร้อยนะจุดฟังก์ชันตรงนี้เห็นไหมก็จะเป็นส่วนของ living เลยแล้วก็ติดตั้งแอร์ไดกินแบบสีทางเอาไว้ให้ตัวใหญ่เลยนะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่ผมชอบเมื่อเราเข้ามานะคือเขาให้หน้าต่าง ขนาดใหญ่ตรงจุดนี้ของบ้านเราสามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านเห็นวิวสวนได้เต็มเลยคือถ้าเราทำสวนสวยๆแบบนี้ เราสามารถนั่งจุดนี้นั่งกินข้าวแล้วมองเห็นวิวได้มีผ้าม่านใหญ่ปิดเปิดปิดให้แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมอยากได้ตรงจุดนี้เป็นสวนแบบเซนๆขาวๆอ่ะนึกออกไหมใช้หินขาวโรยแล้วก็ทำแบบเป็นสวนญี่ปุ่นแบบขาวๆหน่อยมันผมว่าจะ work เลยนะครับ แล้วก็ระบบสปริงเกอร์ของสวนนี้มีไว้ให้หมดแล้วนะครับทีนี้จุดนี้ก็อารมณ์เหมือนกับจุดนั่งอ่านหนังสือแหละนั่งเล่นนั่งทำอะไรได้ตรงส่วนบริเวณนี้นะครับที่จริงถ้ามีเป็นเก้าอี้นวดตัวใหญ่นั่งตรงนี้ perfect เลยนะครับตรงนี้เขาจะเป็นแบบ high ceiling แบบ double ceiling เลยใช่ไหมแล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารอยู่บริเวณนี้อันนี้เขาให้แบบ6ที่นั่งเอาไว้นะครับที่จริงผมว่า8ก็ที่นั่งสบายๆแหละถ้าคุณอยากเพิ่มนะฮะก็เป็นจุดยาวเข้าไปคือผมว่าฟังก์ชันบ้านมันให้อะไรเราได้เยอะดีแล้วก็หนึ่งคือมีพื้นที่ใช้สอยที่แบบดูกว้างดูโล่งนะครับแล้วก็ดูโปร่งดีนะครับทีนี้ถัดเข้ามานะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโซนครัวภายในบ้านหรือเป็นโซนครัวยุโรปนั่นเองนะฮะคือจุดนี้จริงก็ทำครัวไทยก็ได้แต่มันเป็นแบบ open นะฮะภายในบ้านก็อาจจะทำแบบอาหารกินแรงๆไม่ได้ที่จริงเขามีครัวด้านนอกด้วยนะแต่ผมว่าครัวด้านนอกเนี่ยที่เคยรีวิวไปแล้วก็คือแบบจะเป็นครัวของ maid ซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเราทำอาหารเองภายในบ้านก็อาจต้องทำตรงนี้แต่ตรงนี้เขามีแบบเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็หูดูดควันเอาไว้ให้นี่นะครับ นี่นะฮะ พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆก็จะเป็นพวกของ Hafele เป็นส่วนใหญ่เลยนะอย่างที่เตาอบนี่นะครับ เตาแก๊สเตาแม่เหล็กเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานตรงจุดบริเวณนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัวมีไว้ให้หมดจุดนี้มีแอร์ให้ด้วยนะทำอาหารไปร้อนนะครับเปิดแอร์เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตู้เย็นนะฮะเป็นของซัมซุงรุ่นใหม่นะรุ่นนี้ผมชอบมากนะครับมีschedule ทำอาหารจดแผนอะไรได้หมดเลยนะตัวซัมซุงตู้เย็นรุ่นนี้นะครับของเขานะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้เล่าอย่างเช่นพวกนี้จุดนั่งพักอย่างเงี้ยนั่งเล่นนั่งตรงเนี้ยนะครับก็สามารถนั่งพักบริเวณนี้ได้นะ ทีนี้สำหรับบ้านหลังนี้ส่วนหนึ่งที่ ผมชอบเลยก็คือว่าเขามีห้องนอนชั้นล่างให้2ห้องครับคือห้องตรงจุดนี้นะฮะฝั่งนี้คือฝั่งคอนโซล main ไฟต่างๆนะก็แบบทำ built-in ปิดเอาไว้ให้นะครับอย่างนี้พวกระบบกล้องวงจรปิดอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับห้องนอนชั้น1มีให้2ห้องนะคือห้องนอนใหญ่มากนะครับคือมีเป็นเตียง6ฟุตเลยแหละอยู่สบายๆเลยติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยมี built-in เรียบร้อยมีห้องน้ำภายในตัวนะครับทุกอย่าง perfect หมดนะครับนี่คือห้องนอนนะแล้วก็ทุกห้องนอนของเขาเหมือนกันเลยนะฮะจะมีตัวนี่ digital door lock นะครับเป็นตัว digital door lock อย่างนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ แล้วก็ถัดมาจากห้องนอนนี้ครับทุกคนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะก็เป็นห้องน้ำแบบใช้ชั้นหนึ่งแหละแบบไม่ต้องไปเข้าในห้องนอนนะฮะก็ใช้ห้องนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะห้องนอนนี้เนี่ยจะใหญ่กว่าห้องนอนเมื่อสักครู่เล็กน้อยนะแต่ว่าห้องแบบอารมณ์เหมือนกับเป็น master bed ของห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับก็เข้ามาก็จะเป็นโซนของ walk-in closet แบบนี้เอาไว้ให้ครับแล้วมีห้องน้ำตรงจุดนี้นะ ก็มีห้องน้ำห้องนี้จะมี walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำด้วยก็คือแบบจะใหญ่กว่าห้องนอนเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะ คือห้องนี้เหมือนกับถ้าเราแบบไม่อยากนอนชั้น2นอนห้องนี้สบายๆเลยนะครับเป็นฟังก์ชันห้องนอนใหญ่เลยแล้วก็ห้องนี้นะครับห้องนอนนี้เตียง king size built-in แล้วก็สามารถเปิดประตูออกไปตรงสระว่ายน้ำได้เลยนะ ประตูตรงจุดนี้นะครับเดินออกไปด้านนอกด้านหลังบ้านได้เลย เดี๋ยวถัดมาผมพาไปดูด้านหลังบ้านกันครับ ส่วนทางด้านหลังบ้านเนี่ยที่จริงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครเคยดูซีรีส์คลิปของโครงการนี้ของผมมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็คงแบบเอ้ยเคยเห็นภาพแบบละคือด้านหลังที่จริงเนี่ยเขาทำออกมาคล้ายๆกันเกือบทุกหลังเลยนะคือเป็นส่วนที่ผมชอบนะครับก็คือว่าเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่นะครับแล้วก็มีบ้านนะครับเป็นเรือนเล็กนะฮะอาคารเรือนเล็กหนึ่งเรือนตรงนี้จะเป็นเรือนของ maid นะครับ maid หรือแม่บ้านต่างๆก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วก็เป็นส่วนของห้องครัวนะครับห้องครัวไทยเนี่ยจะอยู่ในนี้เลยนะครับเป็นส่วนห้องครัวไทยแล้วก็โซนซักล้างทั้งหมดจะอยู่ในห้องนี้แล้วก็จะมีห้อง maid นะครับอีกหนึ่งห้องคือห้องแม่บ้านเนี่ยอยู่อีกประตูหนึ่งนะก็จะอยู่ในตึกนี้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำเวลาแบบถ้าเรามีปาร์ตี้นะครับโซนหลังบ้านเราก็ใช้ส่วนของห้องน้ำตรงจุดนี้นะเป็นจุดสำคัญนะครับสระว่ายน้ำนะฮะสบายๆเลยว่ายไปกลับนะครับตรงนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้ประมาณสัก9เมตร8 8 9 เมตรนะครับนี่นะครับสระว่ายน้ำคือกว้างนะ9เมตร8 9 เมตรนี่คือว่ายไปกลับสบายๆนะครับแล้วก็มีบ่อเล็กด้วยบ่อจากุซซี่ก็มีนะฮะจริงสวนหลังบ้านใหญ่มากนะคือบางคนเนี่ยชอบสวนหน้าบ้านแต่ผมว่าการที่มีสวนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นความ private ของเรานะครับคือเวลาเราใช้งานแบบมีเพื่อนมาอะไรต่างๆนานาแล้วก็แบบปาร์ตี้กันตรงนี้เลยวางโต๊ะกินข้าวนั่งทำอะไรกันนะฮะ hang out กันโซนบริเวณนี้หมดเลยหรือแบบ pool party ก็อยู่บริเวณนี้ครับ ถัดไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูฟังก์ชันบนชั้น 2 ของบ้านกันครับ ขึ้นมาส่วนบริเวณชั้น 2 ครับ ชั้น 2 จุดนี้นะฮะ คือชั้น 2 ที่จริงเนี่ย เขาจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 2 ห้องนอนนะ คือชั้น 2 จะเป็นอารมณ์แบบ 2 ห้องนอนใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าห้องทำงาน 1 ห้องครับ เข้ามาดูตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูก่อนเข้าห้องนอนเนี่ยผมพามาดูเป็นอารมณ์เหมือนกับห้องฟิตเนสหรือห้องทำงานเราก็ได้ คือเป็นผมก็คงใช้เป็นห้องทำงานแหละนะครับ เมื่อเข้ามานะฮะ คือเป็นห้องโล่งๆเลย เราจะมองเห็นวิวด้านหลังบ้านเราใช่ไหมแล้วก็มี built-in อันนี้เบื้องต้นเอาไว้ให้แล้วนะ แต่ว่าวางโต๊ะทำงานได้นะครับ หรือถ้าใครจะปรับเป็นห้องฟิตเนส ห้องโยคะ ห้องออกกำลังกายของเราก็ทำได้เหมือนกันนะ เราจะมองเห็นวิวทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ถือว่าดีมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีระเบียงนะครับที่ออกไปนะฮะด้านนอกตรงนี้ได้ครับ ถัดจากตัวห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะฮะเข้ามาตรงที่เป็นห้องนอนแรกนะ ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กนะไม่ใช่ยังไม่ใช่ห้องนอน master นะครับ คือเข้ามาเนี่ยที่จริงอ่ะฟังก์ชันจะคล้ายๆกับห้องนอนชั้น 1 ตัวห้องที่ 2 เลยนะฮะ คือก็จะเข้ามาเป็น walk-in closet แบบนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนี่ตรงจุดๆนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เข้ามานะครับก็มีประตูนะ คือมันแบ่งสัดส่วนเอาไว้เลยนะครับ คือข้อดีก็คือว่า ประหยัดแอร์นะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้ใช้ห้องนี้ก็ เปิดแอร์ห้องนี้ใช้ตัวไม่ต้องใหญ่มากก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ห้องเป็นส่วนอารมณ์แบบนอนเลยนะฮะ นอนอย่างเดียวก็มีเตียง มีแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตรงส่วนของห้อง walk-in closet ก็มีแอร์ให้ด้วยนะ คือเปิดสลับกันได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเรานอนอย่างเดียวก็เปิดเฉพาะในส่วนของตรงจุดนี้ครับ แล้วก็ทุกห้องที่ผมบอกไปแล้วนะ เขามีนี่ digital door lock นะครับ เอาไว้ให้ทุกห้องเลยนะครับ เดินถัดมานี่ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนกับห้องพระนะฮะ คือถ้าเราเป็นคนไทยนะครับ แล้วเราต้องการแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ย ผมว่าห้องนี้คือเขา plan เอาไว้เป็นห้องพระนะ คือจะเป็นห้องโล่งๆ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าสามารถวางพระได้นะครับ แล้วก็นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิในห้องนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใช้แบบนั้นก็อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือห้องทำงานเล็กๆ เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เพิ่มเติมสำหรับ การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของห้องนอน master กัน เมื่อเปิดเข้ามาปึ้มนะครับ เจอ built-in ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้คือ built-in ชั้นวางของนะครับ แล้วก็เข้ามาห้อง master นี่จะแยกกับเมื่อกี้นะ คือเข้ามาเจอเตียงนอนก่อนนะครับ จะเป็นส่วนของห้องนอนตรงจุดนี้ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ผ้าม่านเปิดได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เพิ่มแสงนิดนึง นะก็จะแบบคือผมชอบในเรื่องของม่านที่นี่ด้วย เขาจะมีคิ้วเขาเรียกว่าเป็นขอบอลูมิเนียมข้างๆด้วยทำให้ม่านม้วนเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าเวลาโดนลมตีมันไม่ตีนะครับมันมีตัวล็อกเอาไว้นะฮะทีนี้เข้ามาในส่วนของ walk-in closet ครับ ผมขอปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดู อย่างนี้ คือเมื่อกี้เห็นไหมว่าห้อง2ห้องเนี่ยจะมี2ส่วนใช่ไหมแต่ตรงจุดนี้มี3คือมีตรงส่วนของเตียงนอนแล้วก็มีส่วนของ walk-in closet นะครับตู้เสื้อผ้าจริงเขาให้มาครบแบบจัดเต็มแล้วนะผมว่าเพียงพอเลยนะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งตรงจุดนี้แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงจุดนี้นะครับส่วนของห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะจะเป็นห้องเดียวนะที่มีอ่างอาบน้ำไว้ให้นะครับแล้วก็ห้องน้ำฟังก์ชันโอเคเลยนะครับ ทีนี้นะฮะเมื่อกี้ที่ผมปิดประตูนะฮะก็ให้ดูตรงจุดนี้ คือมันมีห้อง living นะครับส่วนตัวของห้อง master เอาไว้ให้แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะคือตรงนี้เป็นจุดเหมือนอารมณ์แบบ ถ้าคุณไม่ได้ลงไปข้างล่างแล้วคุณเป็นห้อง master เนี่ยคุณสามารถใช้ห้องนี้เลยนะคือแบบนั่งเล่นปาร์ตี้หรือแบบ ส่วนตัวนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานอ่ะถ้าแบบต้องการใช้เป็นห้องทำงานแบบส่วนตัวเลยก็ใช้ตรงจุดนี้ได้เลยนะผมว่าแบบโอ้ดีเลยนะครับแล้วก็ห้อง master เนี่ยตรงห้องนี้เรามองเห็นข้างล่างได้หมดเลยนะคือถ้าเราแบบมีใครมาเราห้องนี้เป็นห้องทำงานของเราเราก็มองไปข้างล่างนี่ดูตรงจุดนี้นะครับแล้วก็วิวตรงจุดนี้โอ้โหนี่ก็เป็นวิวระเบียงด้านหน้าบ้านก็กว้างนะสามารถมองเห็นวิวข้างหน้าบ้านเราได้ด้วยนะ ฟังก์ชันดีมากนะคือจุดหนึ่งที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า บ้านเนี่ยผมชอบจุดหนึ่งของเขามากนะแล้วผมก็เชื่อว่าผมยังไม่ค่อยเจอที่ไหนที่เขาให้แบบนี้นะ ก็คือว่าปกติอะม่านม้วนเนี่ย มันก็จะมีแค่ข้างบนแล้วก็ลงมานะครับเวลาเราม้วนบ้านปิดปุ๊บมันก็จะลงแล้วก็ถ้าอารมณ์เหมือนกับว่ามีแอร์อย่างนี้แอร์เนี่ย หรือลมเนี่ยพัดเนี่ยม่านมันก็จะขยับกับพื้นนิดนึงบางครั้งนะครับแต่ที่นี่เขามีตัวล็อกเอาไว้ให้เลยนะผมชอบนะอันนี้คือในเรื่องของความใส่ใจแล้วก็ละเอียดของเขาอะคือเขามีตัวนี้อลูมิเนียมแบบนี้ล็อกเอาไว้แบบโอ้โหแบบปิดเอาไว้ชิดเลยนะครับแล้วลงข้างล่างชิดแบบแสงเข้ามาไม่ได้เลยนะแล้วก็เปิดก็แบบโอเคเลยแหละนะครับจุดนี้นะฮะคือผมว่าเป็นจุดที่ เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความใส่ใจและ in detail ต่างๆที่เขาให้มานะฮะตรงนี้คือทั้งหมดของฟังก์ชันของภายในบ้านหลังนี้ครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมพาทุกท่านมารับชมกันนะฮะ ผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหาบ้าน range ราคา 10-20 ล้านเนี่ยคุณก็แบบต้องไปดูเลือกดูบ้านหลายๆแบบนะฮะว่า location ไหนดีราคาแบบไหนถูกใจคุณฟังก์ชันแบบไหนถูกใจคุณนะฮะการที่คุณจะมีเซลล์นะครับหรือมีที่ปรึกษานะฮะที่คอยแนะนำบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าจะประหยัดเวลาคุณได้มากกว่าเลยเพราะว่าบ้านแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยไม่ได้เลือกกันแป๊บเดียวแน่นอนต้องเปรียบเทียบกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นฮะทีมงาน ChiangMai Love Home ของเรานะก็จะมีเซลล์นะครับมีฝ่ายขายที่คอยดูแลคุณคอยให้คำปรึกษาคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยื่นกู้ซื้อบ้านแบบนี้ก็ตามนะครับสำหรับใครสนใจยังไงก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะที่จริงอ่ะบ้านหลังเนี้ยใน Facebook เราเนี่ยอัปเดตไปแล้วนะครับแล้วก็มีการไลฟ์ของทางทีมฝ่ายขายเราไปแล้วคือบางทีผมรีวิว YouTube นะครับอาจจะช้าไปหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณไปดูใน ช่องทางแฟนเพจของเรานะครับโอ้โหมีอัปเดตตลอดแน่นอนนะครับสำหรับใครสนใจนะติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ